ยังคิดถึงวันที่ผ่าน วันที่มี แต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจคิดถึงเธอรู้ไหม
คุณนิว
ครับ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
มากๆเลยครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงของพี่คิมมาร้องครับ
คือผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบ พี่เจนนิเฟอร์คิมอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็คือติดตามผลงานเขามาโดยตลอดแหละครับ
ครับ แต่ว่าผู้ที่หันมาไม่ใช่พี่คิมแต่กลายเป็นพี่โจ้โจยบอยแล้วก็สแตมเห็นโค้ชหันมาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ฮะ ตื่นเต้นแบบ คือแทบจะร้องต่อไม่ได้แล้วครับ
คือดูสไตล์แล้วเนี่ยร้องเพลงของพี่คิม
ครับ
น่าจะรู้สึกว่าน่าจะไปสายเพลงฟังสบายๆกับสแตมแต่ทำไมเลือกพี่โจ้ครับ
ผมชื่นชมศิลปินทั้งสองคนนี้อยู่แล้วครับทั้งโค้ชทั้งสองคนนี้คือพี่สแตมก็จะเป็นคนที่
ครับ อ่า
เวลาไปที่ไหนก็จะมีกีตาร์ตัวเดียวเขาก็เอาคนอยู่ได้ทั้งหมดพี่โจอี้บอยก็คือ
อ่า ใช่
ใครที่ได้เขาทำเพลงให้หรือเป็นโปรดิวเซอร์ให้ก็จะมีความโดดเด่นของตัวเองที่ออกมาแบบเด่นชัดได้ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนที่เห็นว่า
มีคนกด
โค้ชกดปุ๊บแล้วหันมารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจอะครับ คือผมสังเกตดูกรรมการทุกคน ผมก็เชื่อว่าทุกคนคงชอบแหละครับ แต่ว่าบางคนอย่างคุณคิมเนี่ยอาจจะฟังจนเคลิ้มไม่ใช่เข้าข้างลูก แต่ว่านั่นคือความรู้สึกของผมจริงๆนะครับ แต่อีกสองคนเนี่ยเขาฟังก็คือศิลปินเนี่ยถ้าฟังแล้วถูกใจเขากดได้เลยเนี่ยก็แสดงว่าลูกเราคือใช้ได้ตั้งแต่แรก
ต้องบอกงี้ครับคุณผู้ชมครับเวที The Voice นะฮะเป็นหนึ่งในเวทีที่เปิดโอกาสนะให้สำหรับคนที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องมาพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ จบคณะบริหารธุรกิจ
ใช่พี่เจเลยเขาจบบริหารจริงๆนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวไปฟังน้องนิวกันเลยครับ
อืม ไปฟังครับ
การร้องเพลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ชอบหรือรักการร้องเพลงนะครับมันไม่เสียหายถ้าเราคิดจะลองนี่คือแบบว่าลองว่าเราอยู่ในความสามารถของเรามันถึงขั้นไหมความสามารถของเราอยู่ในระดับไหนอย่างเรื่องเรียนอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีควบคู่กันไปอยู่แล้วแล้วเรื่องเรียนมันก็ต้องเป็นเรื่องหลักอยู่แล้วครับมันเป็นอะไรที่เราชอบอะแล้วสักครั้งหนึ่งถ้าเราได้ลองทำมันก็คงจะมีความสุขทำแล้วมันจะออกมาไม่ดีหรือดียังไงเราจะได้รู้ไว้ว่าที่เราทำออกมามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมมั่นใจว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนรักลูกแล้วก็เป็นห่วงลูกอาจจะมองว่าแบบว่าแนวทางสายนี้มันไม่มั่นคงไม่ถาวรอะไรเงี้ยครับก็คงจะเป็นห่วงครั้งหนึ่งในชีวิตอะถ้ามันเป็นสิ่งที่น้องๆเขารักแล้วก็อยากจะทำ ผมว่าก็น่าจะปล่อยให้เขาทำครับผม
น้องนิวเป็นคนที่จัดระเบียบชีวิตได้ดีมากๆสมกับที่จะเป็นตัวอย่างและแบบอย่างให้กับเราสองคน
ใช่แล้วฮะ เรียนจบบริหารมาไงรู้จักการบริหารการจัดการชีวิต
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสามารถติดตามเราสองคนได้ในรายการ
ครับ
V Reporter Presented by The Base Condominium นะครับทางช่อง
V Reporter
True Music แห่งนี้นี่แหละ
ใช่แล้วนะครับ หรือว่าสามารถติดตามชมย้อนหลังได้นะครับ ที่ www.thevoicethailand.com นะฮะหรือว่าติดตาม rerun ได้ที่ช่อง True Music ครับ ตามวันและเวลาด้านล่างนี้เลยนะครับ
นี่เลยส่วนวันนี้นะครับพี่เจอกับพี่สองหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
ใช่แล้วครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ